บทที่สองร้อยเจ็ด ไม่สามารถยับยั้งได้อีกต่อไป จริงๆแล้วเธอน่าจะรู้ เขาอ่อนโยนตั้งแต่ต้นจนจบเช่นเคยและไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพียงแต่บางครั้งเธอก็ตีความรูปลักษณ์ที่เย็นชาของเขาผิดเสมอ ทัศนคติของเขาต่อผู้คนคือการเย็นชาและห่างไกล แต่ภายใต้รูปลักษณ์ที่เย็นชาของเขาจิตใจของเขาอ่อนโยนกว่าใครๆ เจียงชาชาไม่ใช่คนโง่ เมื่อเธอได้ยินคำพูดของเขาเธอก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากที่สมองของเธอวิเคราะห์คำพูดของเขาในช่วงเวลาสั้นๆมากกว่าสิบวินาที เธอก็เข้าใจอย่างรวดเร็วว่าเขาหมายถึงอะไร หัวใจของเธอถูกกระแทกอย่างแรง ให้ตายเถอะทำไมเขาถึงอ่อนโยนขนาดนี้ เธอเคยคิดมากจนเข้าใจผิดมาก่อนใช่ไหม เขาเป็นคนใจกว้างเสมออ่อนโยนราวกับสายลม แต่เธอคือคนที่ตระหนี่ที่เอาเปรียบเขา เธอเป็นคนตัวเล็กที่น่ารังเกียจ หัวใจของเธอรู้สึกเหมือนเครื่องปรุงรสทุกชนิดหกใส่ รสชาติปะปนกันไปหมดและเธอรู้สึกซับซ้อนจนอธิบายไม่ได้ เธอจึงเม้มริมฝีปากลดศีรษะลงและไม่พูดอะไร นิ้วของเธอบีบบัตรเครดิตในมือของเธอแน่นโดยไม่รู้ตัว เปี้ยนจี้เฉินตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นเธอก้มศีรษะลง เนื่องจากเธอก้มศีรษะลง ปกเสื้อของเธอจึงเปิดออกเผยให้เห็นส่วนเล็กๆของคอหงส์ที่สวยงามของเธอ ซึ่งส่องประกายราวกับไข่มุกสีขาวภายใต้แสงไฟ ตอกย้ำถึงความเปราะบางและความดื้อรั้นของเจ้าของร่างเดิมมากยิ่งขึ้น ขนตาของเธอลดลงทั้งหมด และใบหน้าที่บอบบางและเล็กของเธอก็ถูกปกคลุมไปด้วยแสงเงา เขาไม่สามารถมองเห็นสีหน้าที่แท้จริงของเธอได้ชัดเจนอยู่พักหนึ่ง หัวใจของเขาบีบรัดเล็กน้อยริมฝีปากบางทั้งสองเม้มแน่นอย่างเงียบๆ และลิ้นที่แห้งผากของเขาก็แตะเพดานปากของเขา เขาขมวดคิ้วเขาซึ่งปกติจะมีอารมณ์สงบและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหงุดหงิด เขารู้ว่าเธอเป็นคนที่ภาคภูมิใจมาโดยตลอด เธอหยิ่งพอๆกับการเคารพตนเองและอ่อนไหวอย่างยิ่ง ในทางจิตวิทยา การเห็นคุณค่าในตนเองอย่างสูงมีแนวโน้มที่จะเป็นการแสดงถึงความนับถือตนเองในระดับต่ำ อันที่จริงเขาไม่เคยรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอเลย ในฐานะผู้หญิงรวยผู้เอาอกเอาใจ เธอภูมิใจมากจนจะไม่ปล่อยให้คนอื่นเห็นด้านที่เขินอายและอ่อนแอที่สุดของเธอ สิ่งที่เขาพูดไปจะส่งผลเสียต่อความภาคภูมิใจในตนเองของเธอไหม หญิงสาวตรงหน้าเธอยังคงก้มศีรษะลง ความเงียบของเธอทำให้เขาตกใจมาก ในขณะนั้นเปี้ยนจี้เฉินเอื้อมมือออกไปโดยไม่มีเหตุผล และต้องการสัมผัสศีรษะของเธอ แต่เมื่อเขากำลังจะแตะเส้นผมของเธอมือของเขาก็หยุดอยู่เหนือศีรษะของเธอเขาลังเล เขากำลังจะทำอะไรความยับยั้งชั่งใจที่มืดมนแวบผ่านดวงตาสีเข้มของเขา จากนั้นดวงตาของเขาก็ชัดเจนขึ้นและเขาก็ชักมือกลับอย่างเงียบๆเขาพูดอย่างสงบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ คุณรับมันไว้ เขาอดทนและเสียงของเขาก็อ่อนโยนขึ้นมากและไม่ได้ฟังดูไร้มนุษยธรรมอีกต่อไป และหยุดกินอาหารขยะนี้ซะ พ่อของคุณได้แช่แข็งบัตรของคุณแล้วดังนั้นคุณควรใช้บัตรของฉันในตอนนี้ เนื่องจากเขามีส่วนสูงมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร เมื่อเขาคุยกับเธอเขาจะต้องโค้งลำตัวลงเล็กน้อยเพื่อให้เธอได้ยินเขา ราวกับน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้มที่ลอยอยู่ในทะเลค่อยๆละลายหายไปพร้อมกับแสงแรกของยามเช้า ดวงตาของเขาราวกับความอ่อนโยนอันเยือกเย็นที่ออกมาในยามเช้า หลังจากคืนฤดูหนาวอันยาวนาน อย่าทะเลาะกับพ่อของคุณอีกและทำตัวตระการตาในเวลาที่เหมาะสม แล้วคุณจะไม่สูญเสียความภาคภูมิใจ เจียงชาชาก้มศีรษะลงเมื่อสักครู่นี้ เธอไม่ได้รู้สึกเขินอายที่เธอยอมรับความช่วยเหลือของเขา ตรงกันข้ามเธอรู้สึกประทับใจเขาและไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับเขาอย่างไร และคำพูดที่เขาพูดตอนนี้ช่างอ่อนโยนเหลือเกิน เขาอ่อนโยนมากจนเธออยากจะร้องไห้ออกมาจริงๆเธอเงยหน้าขึ้นและมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันน่ารัก การถูกกระตุ้นนั้นเป็นเรื่องจริง เมื่ออารมณ์ที่แท้จริงเข้ามาในใจก็ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้ ในชีวิตนี้เปี้ยนจี้เฉินถูกควบคุมจิตใจอย่างมากในหลายๆเรื่อง เขาเป็นคนมีวินัยในตนเองและควบคุมตนเองได้เสมอ ความยับยั้งชั่งใจเป็นความคิดที่ชาญฉลาดหลังจากการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลของเขา เส้นผมสองสามเส้นตรงหน้าคิ้วของเขาปัดดวงตาของเขาเล็กน้อย เขาคิดว่าเขาควบคุมตัวเองได้ดีจนกระทั่ง เขาเห็นวงกลมสีแดงรอบๆขอบตาของเธอ ในขณะนั้นดูเหมือนว่าอารมณ์อันร้อนแรงจะเอาชนะเหตุผลของเขาได้ มีเสียงถอนหายใจเบาๆในอากาศ ทำไมเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ มือที่เย็นเล็กน้อยของเขาเหยียดออกอย่างควบคุมไม่ได้ เขาวางมันไว้บนหัวของเธอแล้วลูบมันด้วยแรงที่เบามาก ดวงตาของเขาอ่อนโยนและเสียงของเขาสงบมาก ไม่เป็นไร จบบทนี้ บทที่สองร้อยแปด การเดินทางสู่รีสอร์ทในฤดูร้อน เจียงชาชาตกตะลึง นิ้วเรียวของเขาลูบผ่านเส้นผมของเธอ และเมื่อปลายนิ้วของเขาสัมผัสหนังศีรษะเธอก็รู้สึกชา นิ้วของเปี้ยนจี้เฉินทำปฏิกิริยาอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้น เธอมักจะรู้สึกว่าสัมผัสของเขามีกลิ่นวานิลลาเล็กน้อยในฤดูร้อนนี้ แต่เปี้ยนจี้เฉินเป็นสุภาพบุรุษและสัมผัสของเขาก็เย็นชาเช่นกัน ก่อนที่เจียงชาชาจะมีช่วงเวลาดีๆที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ นิ้วของเขาก็ลูบผ่านเส้นผมของเธอ หลังจากที่เธอรู้สึกว่าผมของเธอร่วงหล่นอยู่ระหว่างนิ้วของเขา มือของเขาก็ถูกดึงกลับได้ทันเวลาและกลับลงมาที่เดิม ความอบอุ่นบนใบหน้าของเขาตอนนี้ไม่มีอีกต่อไป ราวกับว่ามันถูกซ่อนอยู่ใต้เงามืดอีกครั้ง เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นสีหน้าของเขาก็กลับมาเฉยเมยตามปกติ จากนั้นเขาก็ก้าวเข้าสู่ความมืดและจากไป หลังจากที่เขาจากไปแล้ว เด็กน้อยเจียงชาชาก็ขดตัวคุดคู้อยู่บนโซฟา โดยกอดหมอนไว้ในอ้อมแขนของเธอ เธอวางศีรษะไว้บนนั้นแขนข้างหนึ่งโอบรอบตัวเอง และอีกมือหนึ่งก็บีบบัตรธนาคารสีดำที่ยังคงอยู่อย่างแน่นหนา เธอมองดูมันเป็นเวลานาน ในที่สุดเธอก็ปรับท่านั่งจับบัตรไว้แน่นและยกมันขึ้นเหนือศีรษะ เธอสังเกตมันอย่างระมัดระวังภายใต้แสงสว่าง เจียงชาชาอดไม่ได้ที่จะกระตุกริมฝีปากของเธอ เธอรู้สึกราวกับว่าเธอเพิ่งดื่มน้ำตาลทรายแดงและชาขิงหนึ่งแก้ว เธอรู้สึกอบอุ่นในใจและแม้กระทั่งในท้องของเธอ ถึงแม้ว่าตัวเอกชายทั้งสี่จะเกลียดเธอก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าเปี้ยนจี้เฉินจะไม่เกลียดเธอมากนักในตอนนี้ เธอไม่ได้ต่อต้านคนทั้งโลกในเกมนี้อีกต่อไป อย่างน้อยด้วยความพยายามของเธอเอง เธอยังคงสามารถเปลี่ยนทัศนคติแบบเหมารวมของคนอื่นเกี่ยวกับตัวเธอเองได้ และอย่างน้อยก็ลดความเกลียดชังของผู้อื่นที่มีต่อเธอ เจียงชาชาบีบบัตรธนาคารให้แน่นขึ้นและยิ้มเหมือนคนโง่ เธอตัดสินใจแล้ว เธอจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อช้อปปิ้งพรุ่งนี้แล้วซื้อของว่างแสนอร่อย อย่างไรก็ตามมันเป็นเงินของมิสเตอร์เปี้ยนที่ให้ใช้ เธออยากจะกินเพื่อแก้แค้นและทานอาหารมื้อใหญ่ เจียงชาชาหัวเราะหนักมากจนกอดหมอนนุ่มๆในอ้อมแขนแน่น แล้วเห็นชุดพนักงานทำความสะอาดอยู่บนตัวของเธอ เธอยังไม่ได้ถอดมันออก จู่ๆเธอก็จำอะไรบางอย่างได้เธอไม่ได้โพสต์อะไรเลยในวันนี้ เธอยังต้องรักษาบุคลิกไว้ในแอปกล่องจดหมายซินตง โง่ไปเทียนที่แข็งแกร่งและมองโลกในแง่ดี คือองค์ประกอบมาตรฐานของนางเอกหลายๆคนในละครไอดอล ชายหนุ่มจำนวนนับไม่ถ้วนจากครอบครัวที่ร่ำรวยมีความชื่นชอบเป็นพิเศษกับเรื่องนี้ และพวกเขาก็เป็นคนที่สมบูรณ์แบบสำหรับพวกเขาทุกคน ระบบอดไม่ได้ที่จะบ่น เอาล่ะคุณดูเหมือนจะเป็นเด็กโง่ที่แข็งแกร่งและมองโลกในแง่ดีใช่ไหม การตอกตะปูบนศีรษะเจียงชาชาดูเหมือนกันเหรอ ปล่อยมันไว้ตามลำพัง เจียงชาชาหยิบโทรศัพท์ของเธอออกมาแล้วคลิกไอคอนซอฟต์แวร์สีชมพู วันนี้ไม่มีข่าวโพสต์อย่าลืมเปิด เพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเองเป็นสาวสลัมที่แข็งแกร่งและมองโลกในแง่ดีของซือจือเฉิน เธอจึงหาเวลาหางานพาร์ทไทม์วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงทุกวัน รวมถึงในร้านน้ำชานมและแคชเชียร์ในซูเปอร์มาร์เก็ต เธอเป็นเหมือนการตอกบัตรเข้า ทุกครั้งที่เธอถ่ายรูปเธอจะโพสต์มันลงในข่าวในกล่องจดหมายของเธอ เธอเลือกรูปภาพสองสามภาพที่ถ่ายในห้างสรรพสินค้าคืนนี้ แล้วแก้ไขข้อความอย่างจริงจัง โพสต์ของพ่อของซือจือเฉิน วันนี้เป็นอีกวันที่เต็มไปด้วยพลัง แม้ว่าการทำความสะอาดห้องน้ำในห้างสรรพสินค้าจะสกปรก แต่อาหารญี่ปุ่นก็อร่อยจริงๆ วูฮูพรุ่งนี้ทำผลงานดีๆต่อไป ภาพถ่ายภาพแรกเป็นสภาพแวดล้อมของห้างสรรพสินค้าที่เธอถ่าย ภาพถ่ายที่สองเป็นภาพเซลฟี่ที่เธอถ่ายในชุดเครื่องแบบสีน้ำเงินขนาดใหญ่ของเธอ โดยไม่ได้แสดงใบหน้าของเธอ เพียงแต่ส่วนเล็กๆของคอของเธอเท่านั้นที่แสดงออกมา เธอยังทำท่าทางให้กล้องด้วย รูปร่างของเธอเล็กมาก และการสวมชุดทำงานที่ไม่พอดีตัวก็เหมือนกับเด็กขโมยเสื้อผ้าของผู้ใหญ่ ความแตกต่างดังกล่าวทำให้เธอดูอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้น เมื่อจับคู่กับการเขียนคำโฆษณาที่มองโลกในแง่ดีและไร้เดียงสา มันเหมือนกับการกินของไร้สาระนับร้อย เจียงชาชาอดทนรอให้ซือจือเฉินอ่านโพสต์นี้ สองชั่วโมงต่อมา ในที่สุดซือจือเฉินก็มีเวลาดูโทรศัพท์ของเขา และเห็นการอัปเดตที่เธอส่งไปยังกล่องจดหมายซินตงของเธอ หลังจากเรียกดูการเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนสุ่มของเธออย่างระมัดระวัง พวกมันก็เต็มไปด้วยรายละเอียดจริงๆ เขาโบกมือแล้วพูดอะไรบางอย่าง เมื่อเจียงชาชาเปิดข้อความและเห็นคำตอบของชายตรงๆเช่นนี้ เขาก็ตกอยู่ในความเงียบ เปลือกตาของเธอกระตุกและเธอก็พูดไม่ออกและไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เธอขมวดคิ้วลังเลที่จะพูด และในที่สุดก็วางโทรศัพท์ลงด้วยใบหน้าเข้ม ลืมไปซะเธอไม่ได้คาดหวังว่าสมองของซือจือเฉินจะตีความอะไรได้จริงๆ คุณไม่ควรคาดหวังอะไรจากผู้ชายตรงๆแบบเขา ตั้งแต่เธอไปพักร้อนยกเว้นงานเลี้ยงอาหารค่ำที่จัดขึ้นในวันนั้น โดยพื้นฐานแล้วเธอไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมใดๆเลย เจียงชาชาเข้มมากจนเธอถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์อย่างรวดเร็ว หลินเสี่ยวเซียวกำลังส่งเสียงดังในกลุ่มผู้หญิงที่ร่ำรวยของพวกเขา ร้องให้หนึ่งครั้งจะสร้างปัญหาและแขวนคอตัวเอง รองประธานคุณหายไปหลายวันแล้ว และคุณไม่ตอบข้อความใดๆเลย บอกฉันสิคุณไม่รักฉันอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรค่ะพี่สาวไม่เป็นไรแล้วฉันก็เริ่มชอบเธออย่างบ้าคลั่งในกลุ่ม ด้วยความบ้าคลั่งเช่นนี้ เมื่อเจียงชาชาเข้าสู่วีแชท เขาเห็นข่าวกลุ่มสีแดงเตือนให้เธอเห็นการหายใจไม่ออกของเธอ เธอต้องปรากฏตัวอย่างช่วยไม่ได้ ในที่สุดหลินเสี่ยวเซียวและอันหลิวลี่ก็เชิญเธอออกไปข้างนอกอย่างเป็นเอกฉันท์ เจียงชาชามองดูปฏิทิน ช่วงนี้ฉันทำงานพาร์ทไทม์และรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย ฉันก็ควรจะผ่อนคลายบ้างไม่อย่างนั้นฉันก็ทนไม่ไหว เธอจึงตอบตกลงและให้พวกเขาจัดการให้ อันหลิวลี่วันมะรืนนี้เราจะไปเที่ยวภูเขากัน รีสอร์ทฤดูร้อนแห่งใหม่เพิ่งสร้างขึ้นในเขตเหอหนาน และเพิ่งเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อเร็วๆนี้ ฉันเห็นว่าเพื่อนๆมากมายไปที่นั่นแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เราจะไปเหมือนกันเหรอ หลินเสี่ยวเซียวว้าวว้าวฉันถามจางซือฉีและฟู่หยินและทั้งคู่ก็บอกว่ามันถูกต้อง หลินเสี่ยวเซียว ฉันจะถามนักเรียนคนอื่นๆว่าพวกเขาอยากไปไหม ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเยอะๆนะ มีคนเยอะมากและเราก็จะได้กินบาร์บีคิวด้วยกันบนภูเขาด้วย จางซือฉีจริงๆแล้วคือกรรมการจางในสหภาพนักศึกษา ครั้งล่าสุดที่พวกเขาตั้งแผงขายชานมด้วยกันในงานเทศกาลของโรงเรียน ทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนกับฟู่หยินและจางซือฉี เจียงชาชาไม่คิดด้วยซ้ำและส่งอีโมติคอนอนุมัติในกลุ่มโดยตรง เธอทำได้มันไม่สำคัญสำหรับเธอ การวางแผนกิจกรรมประเภทนี้ไม่ใช่สิ่งที่เธอสนใจเลย เธอจึงอนุญาตให้พวกเขาจัดเตรียมการอย่างเต็มที่ ไม่นานหลังจากนั้น อันหลิวลี่ก็เชิญฟู่หยินและกรรมการจางเข้าร่วมแชทกลุ่มสามคน และกลุ่มผู้หญิงและน้องสาวที่ร่ำรวยก็ขยายออกไปในทันที ทันทีที่กำจางเข้ามาเขาก็ส่งอิโมจิอย่างเมามันจนเต็มหน้าจอ สวัสดี ฉันเข้าร่วมกลุ่มน้องสาวรองประธานจริงๆ เมื่อมองแวบแรกเขาดูโง่เขลาและดูเหมือนคนประเภทเดียวกับหลินเสี่ยวเซียว ฟู่หยินเย็นชามาก สวัสดีทุกคน เธอเย็นชามากจนสามารถดำน้ำได้โดยไม่ต้องออกมาทักทาย หลินเสี่ยวเซียวตื่นเต้นมาก เธอกับจางซือฉีเป็นคนช่างพูดสองคน และในไม่ช้าพวกเขาก็เริ่มคุยกันในกลุ่ม อันหลิวลี่มีนิสัยมั่นคงและประกาศกำหนดการเดินทางสำหรับวันมะรืนในกลุ่ม เธอไม่สอดคล้องกับสองคนนั้นเลย หลังจากที่ฟู่หยินพูดทักทายสามคำนั้น เธอก็หายไปทันทีราวกับว่าเธอไม่ได้อยู่ในกลุ่มอีกต่อไป กลุ่มนี้มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีและมีการทะเลาะกันเล็กน้อย เจียงชาชาถือโทรศัพท์มือถือของเธอและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกขบขัน แม้แต่รอยยิ้มของเธอก็มีความสุขมากขึ้น รู้สึกเหมือนเธอกลับมาอยู่มัธยมปลายในโลกแห่งความเป็นจริง มันอบอุ่นมากจนไม่มีอยู่จริง ก่อนเข้านอนเจียงชาชามองดูข่าวที่พวกเขาคุยกันในกลุ่มนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เธอทนไม่ได้ที่จะหลับตาลงเพราะกลัวว่า เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอจะอยู่คนเดียวและเป็นศัตรูกับทุกคน เหมือนตอนที่เธอเข้ามาในเกมนี้ครั้งแรก แสงสีขาวของโทรศัพท์มือถือแพรวๆมาก แต่เธอก็ยังมองมันอยู่นาน ในที่สุดเธอก็ทนความง่วงไม่ได้ เธอจึงหลับไปโดยมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในอ้อมแขน ทำงานพาร์ทไทม์อีกวัน ในวันที่สามเป็นวันที่พวกเขาตกลงที่จะไปรีสอร์ทฤดูร้อน โดยจะใช้เวลาทั้งหมดสองวัน เดิมทีเจียงชาชาวางแผนที่จะเตรียมกระเป๋าเดินทางขนาดเล็กขนาดสิบแปดนิ้ว แต่หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วเธอก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเลย แค่สองวันเท่านั้นและไม่จำเป็นต้องนำอะไรไปมาก หลังจากจัดของและเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว เจียงชาชาก็ใส่กระเป๋านักเรียนใบเล็กของเธอ และมาถึงอพาร์ตเมนต์ระดับไฮเอนด์ตามเวลาที่กำหนด อันหลิวลี่และคนอื่นๆส่งรถไปรับเธอ มันแค่ปกปิดความจริงที่ว่าเธอไม่มีรถหรูมารับเธอ เจียงชาชาเดินลงไปชั้นล่างหลังจากรออยู่ชั้นล่างไม่กี่นาที เธอก็เห็นรถ เอส ยู วี ธรรมดาคันหนึ่งกำลังวิ่งมาหาเธอ และด้านหลังมีรถ เอส ยู วี รุ่นเดียวกัน หลังจากที่รถคันข้างหน้าของเธอขับไปข้างหน้า ประตูเบาะหลังก็ถูกผลักให้เปิดออก รองประธานคิดถึงจังเลย หลินเสี่ยวเซียวถอดหมวกแก๊ปออกวันนี้เธอไว้ผมหางม้าซึ่งดูขี้เล่นมาก การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดนั่นหมายความว่าเธอย้อมผมของเธอ พ่อแม่ของเธอเป็นคนใจกว้างไม่ล่วงล้ำเกินไปและมีอิสระมาก ดังนั้นหลินเสี่ยวเซียวจึงตบเธอในกลุ่มทันทีเมื่อคืนนี้และย้อมใบหน้าของเธอเป็นสีส้ม เจียงชาชาค่อนข้างอิจฉา หลังจากได้ทำสิ่งที่เธอไม่กล้าทำในชีวิตจริงสำเร็จ แต่เธอก็ไม่ได้แสดงให้เห็น เจียงชาชาทักทายพวกเขาอย่างสงวนท่าที เธอมองผ่านแผ่นหลังของหลินเสี่ยวเซียว และเห็นกรรมการจางที่ยิ้มหวาน อันหลิวลี่ผู้สงบและฟู่หยินที่ไม่แยแสนั่งอยู่ในรถ และดวงตาจิ้งจอกคู่หนึ่งที่ดูคล้ายรอยยิ้มแต่ไม่ใช่รอยยิ้ม แม่งเอ๋ย ร่างกายของเจียงชาชาสั่นเทาจนขนลุกบนผิวหนังของเธอ เธอตกใจมากจนก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เธอเห็นเหวินฮวยจื่อและเพื่อนร่วมชั้นชายนั่งอยู่ด้านหลังสุด ถ้าไม่สังเกตให้ดีก็บอกไม่ได้จริงๆ เขาสวมแว่นตากรอบสีเงินคู่ใหม่ และนั่งอยู่ที่นั่นอย่างสง่างามจ้องมองเธอด้วยรอยยิ้ม ให้ตายเถอะมันยังน่ากลัวอยู่เลย เธอดึงสายสะพายกระเป๋าแน่น ร่างกายของเธอเริ่มยุ่งเหยิงตามสายลม ใครสามารถบอกเธอได้ว่าเหตุใดเหวินฮวยจื่อจึงมาที่นี่ รถ เอส ยู วี อีกคันซึ่งช้ากว่าเล็กน้อยก็ขับผ่านไปเช่นกัน ทันทีที่รถหยุดประตูก็คลิกแล้วมีคนเปิด ชายหนุ่มรูปร่างดีหล่อเหลาและสดใสก็กระโดดลงจากรถ และซือจือเฉินมองดูเธอด้วยใบหน้าที่ร่าเริงและโกรธเคืองท่ามกลางสายลม เสียงของเธอฟังดูเหมือนมาจากระหว่างฟันของเธอ ทำไมคนนี้ถึงมาที่นี่ด้วย เธอควรอ่านแชทเมื่อเธอออกไปข้างนอกในวันนี้ จบบทนี้ บทที่สองร้อยเก้า คุณไม่ต้อนรับฉันเหรอ เขาไม่ได้ประกาศเหรอ เจียงชาชาประสบภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายกระทันหัน เธอยังเห็นรูปถ่ายของเขาที่เข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำแฟชั่นที่สำคัญในหน้าข่าวบันเทิงเมื่อวานนี้ ตอนนั้นเธอไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอเขาในวันรุ่งขึ้น ผมสั้นสีทองของเขาเปล่งประกายเป็นพิเศษเมื่อโดนแสงแดด ในขณะนั้นเขาดูเหมือนลูกชายของเทพเจ้าเล็กน้อย หลังจากที่เขากระโดดลงมา แขนเสื้อสีขาวกว้างของเขาก็ปลิวไปตามลม ซือจือเฉินเดินเข้ามาหาเธอ เขาเลิกคิ้วแล้วมองเธอด้วยสายตาที่ดื้อรั้นเล็กน้อย เจียงชาชาเงียบไป หากพวกเขาไม่ว่าอะไร เธอก็อยากจะแสดงให้พวกเขาเห็นวิธีการกระโดดทันที เธอมองไปที่หลินเสี่ยวเซียวและคนอื่นๆด้วยสายตาวิงวอน และพูดอย่างลำบากใจ เออเพื่อนร่วมชั้นซือคุณมาที่นี่ทำไม ซือจือเฉินบีบข้อมือของเธอทันทีแล้วยกมือขึ้น เขาเม้มริมฝีปากและขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ ทำไมคุณไม่ต้อนรับฉันเหรอ เจียงชาชายิ้มแห้งๆคิดว่าเธอแสดงตัวเองชัดเจนเพียงพอแล้ว ซือจื้อเฉินเป็นสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีซีฟเวอร์ ตอนนี้เมื่อเจียงชาชามองไปที่ผมสีส้มของหลินเสี่ยวเซียว เธอรู้สึกว่าการมองเห็นของเธอถูกครอบครองโดยสีฉูดฉาดทันที แต่ตอนนี้กลับยิ่งปวดหัวมากขึ้น หลินเสี่ยวเซียวดูงี่เง่าและอ่อนหวาน เพื่อนร่วมชั้นซือคือเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ของเรา แน่นอนว่าเราต้องเชิญเขา แน่นอนว่าเราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ เพื่อที่พวกเขาจะได้รวมตัวเข้ากับเราได้อย่างรวดเร็วและรู้สึกถึงความอบอุ่นของชั้นเรียน ถูกต้องคืนก่อนหลินเสี่ยวเซียวพูดในกลุ่มว่าเธอจะเชิญเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นมาที่รีสอร์ทฤดูร้อนด้วย เธอตำหนิตัวเองที่ไม่โต้ตอบเพื่อหยุดเธอในตอนนั้น เธอลืมไปแล้วว่าซือจือเฉินเป็นเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ในชั้นเรียนของพวกเขา ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลสำหรับหลินเสี่ยวเซียวที่จะเชิญซือจือเฉิน เจียงชาชาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกรำคาญหัวของเธอเริ่มใหญ่ขึ้น เธอโทษตัวเองที่ไม่ได้ค้นพบมันเร็วกว่านี้ ไม่เช่นนั้นอาจป้องกันปัญหายุ่งยากมากมายได้ ซือจือเฉินไม่สามารถบอกได้ว่าคนอื่นไม่ต้องการยืนเคียงข้างเขา เจียงชาชาพยายามจะดึงมือออกจากมือของเขา จากนั้นมองผ่านพวกเขาและหันไปหาประธานในรถ เขานั่งอยู่ข้างในอย่างสุภาพ แต่ทำไมเขาถึงมาปรากฏตัวที่นี่ เจียงชาชายืนตัวตรงบีบสายสะพายกระเป๋าของเธอแล้วถามอย่างเชื่องช้าแต่สุภาพ ท่านประธานคุณมาที่นี่ทำไม แต่ข้อความในใจของเขาคือ ทำไมคุณผู้หญิงเลวถึงกล้ามาที่นี่ แต่ข้อความเหล่านี้มีเพียงเธอและเหวินฮวยจือเท่านั้นที่เข้าใจกันได้ เหวินฮวยจือหยุดยิ้มและไม่พูดอะไร เธอรู้คำถามนี้ดวงตาของเธอก็สว่างขึ้นดวงตาของเธอกระพริบอย่างบ้าคลั่ง เจียงชาชากัดฟันเธอมองไปด้านข้างและยิ้มปลอมๆให้เหวินฮวยจือ ฉันคิดว่าท่านประธานไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มแบบนี้ เหวินฮวยจือยิ้มด้วยดวงตาที่ย่นเมื่อเขายิ้มนั้นเป็นเอกลักษณ์ เผยให้เห็นความสง่างามของชนชั้นสูงเขาเม้มริมฝีปากและยิ้มเบาๆฉันมีข้อยกเว้นอยู่เสมอ เจียงชาชาเอียงศีรษะของเธอและกลอกตาอย่างบ้าคลั่ง เธอเกือบจะเชื่อเขาแล้ว เธอไม่รู้จริงๆว่าเขาคิดอะไรแปลกๆตอนที่เขามาที่นี่มีเจตนาแอบแฝง ดังนั้นเธอจึงต้องตื่นตัว เหวินฮวยจือหรี่ตาแล้วยิ้มมองเธออย่างคลุมเครือ วันนี้เธอสวมกางเกงขาสั้นและเสื้อยืดแขนสั้นสีชมพูที่ส่วนบนของเธอ ขาเปลือยของเธอเรียวและตรง และเธอสวมรองเท้าของชาแนลเธอขาวมาก และผิวของเธอที่ได้รับการปรนนิบัติด้วยผลิตภัณฑ์ดูแลผิวต่างๆตลอดทั้งปีก็ขาวพราวเมื่อโดนแสง ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นแต่ซือจือเฉินก็มองเธอเช่นกัน อย่างไรก็ตามชายชราคนนี้ไม่ได้ถูกควบคุมและสงวนท่าทีเหมือนเขาแต่ยังคงตั้งตรง แม้ว่าเจียงชาชาจะไม่สามารถมองเห็นได้ แต่เธอก็ยังคงรู้สึกถึงการจ้องมองที่ร้อนแรงของเขาที่มีต่อเธอ มันเหมือนกับว่าร่างกายได้สัมผัสกับประกายไฟแต่ก็มีความรู้สึกที่แข็งแกร่ง เจียงชาชารู้สึกหายใจไม่ออก แต่เหวินฮวยจือรีบถอนสายตา ราวกับว่าการมองดูอีกครั้งหนึ่งทำให้เขารังเกียจมากขึ้น เขาปรับท่านั่งอย่างสง่างามและหลับตาลง ซือจือเฉินยังคงมองเธออย่างไร้ศีลธรรม เขาเป็นเหมือนไฟในคืนขั้วโลกเผาไม่อย่างบ้าคลั่งใต้น้ำแข็ง ราวกับว่าเขาต้องการจุดไฟชีวิตของตัวเองและลุกโชนต่อไปจนกว่าคืนสีขาวจะปรากฏขึ้น เขาดื้อรั้นราวกับว่าเขายังคงไล่ตามสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งที่แล้ว เขาชี้นิ้วไปที่รถ เอส ยู วี ที่อยู่ข้างหลังเขา คนในรถต่างมองดูพวกเขาอย่างกระตือรือร้นผ่านหน้าต่าง ซือจือเฉินจ้องที่เธอดวงตาของชายหนุ่มสดใสและสะอาด และเขาก็เป็นคนหวาดระแวงและพยาบาทที่สุดด้วย เข้าไปในรถของฉันยังมีที่ว่างในรถ เธอบ้าหรือเปล่าเธอจะเข้าไปในรถของเขาได้อย่างไร ก่อนที่จะสายเกินไปที่จะซ่อนตัวจากเขา เธออยากจะนั่งอยู่ในรถของเหวินฮวยจือมากกว่า แม้ว่าเขาจะเป็นสุนัขจิ้งจอกหน้าซื่อใจคด แต่เหวินฮวยจือยังคงแสร้งทำเป็นประธานผู้สูงศักดิ์ต่อหน้าผู้อื่น เขาจะแทงคุณอย่างลับๆ ความร้ายกาจจะอยู่เบื้องหลังความอ่อนโยนของเขา เขาจะระเบิดมันออกมาอย่างเงียบๆ แต่ซือจือเฉินก็เป็นระเบิดเวลาโดยสมบูรณ์ เขาเป็นคนเรียบง่ายและตรงไปตรงมามาก เขาอาศัยแรงกระตุ้นของตัวเองในการกระทำ และอารมณ์ของเขาก็ไม่มั่นคงเช่นกันเหมือนคนอันตรายที่ต้องหลบหนี คุณคงไม่รู้ว่าระเบิดเวลาของเขาจะระเบิดเมื่อใด เมื่อเทียบกับเสือยิ้มหน้าซื่อใจคดอย่างเหวินฮวยจือ ซือจือเฉินกลับไม่มั่นคงมากกว่า มีปัจจัยที่ไม่มั่นคงในตัวเขามากเกินไป อืมเพื่อนร่วมชั้นซือฉันจะนั่งกับหลิวลี่และคนอื่นๆหลังจากพูดจบเจียงชาชาก็รีบเข้าไปในรถของพวกเขา เจียงชาชารู้สึกได้ว่าซือจือเฉินจ้องมองเธอด้วยความโกรธราวกับสุนัขบ้านที่ถูกทิ้ง ทันทีที่เธอก้าวเข้าไปในรถ เธอก็อดไม่ได้ที่จะมองกลับไปด้วยความรู้สึกผิด วันนี้ลมแรงมาก ลมร้อนพัดผมสีทองบนหน้าผากของเขา ดวงตาอันดุร้ายของซือจือเฉินจ้องมองเขาอย่างใกล้ชิด ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ และริมฝีปากบางเฉียบคมของเขาถูกปิดล้อมด้วยอารมณ์ส่วนตัว ตั้งแต่วินาทีที่เธอจากไปจนถึงวินาทีที่เธอขึ้นรถ สายตาของเขาก็จับจ้องไปที่เธอ เมื่อเห็นเธอมองข้าม เขาก็ล้วงมือในกระเป๋ากางเกงและสบตาเธอโดยไม่ลังเลราวกับจะพูดว่า ก็ได้แล้วพบกัน เจียงชาชาแน่นอนว่าจะต้องมีช่วงเวลาต่อมา ในช่วงสองวันที่รีสอร์ทฤดูร้อน เขามีเวลามากพอที่จะชำระบัญชีกับเธอต่อไป เธอควรทำอย่างไรมันสายเกินไปที่จะเสียใจตอนนี้หรือไม่ เจียงชาชารีบหลีกเลี่ยงสายตาที่โจ่งแจ้งของซือจื้อเฉิน เธอหันหลังกลับและมองหาที่นั่งในรถที่เธอสามารถนั่งได้ ในที่สุดเธอก็ค้นพบว่าที่นั่งว่างเพียงที่นั่งเดียวคือที่นั่งถัดจากเหวินฮวยจือ เธอนั่งลงอย่างเข้มแข็ง ทันทีที่เธอนั่งลง เหวินฮวยจือก็ดึงมืออันสูงส่งของเขากลับมาเล็กน้อยและขยับร่างของเขาไปด้านข้าง จากนั้นเขาก็ปฏิบัติต่อเธออย่างสมบูรณ์ราวกับว่าเธอไม่มีตัวตน เขาเอนหัวพิงโซฟาและไม่พูดหรือแทงเธอเป็นร้อยครั้ง แต่เขาเอามือวางบนเข่าอย่างเกียจคร้านและหลับตาทำท่าจะหลับ เธอไม่คุ้นเคยกับการที่เขาเป็นแบบนี้ เจียงชาชาถอดกระเป๋านักเรียนของเธอวางไว้บนตักของเธอ และอุ้มมันไว้ในอ้อมแขนของเธอ รถเปิดแอร์อยู่เธอเพิ่งเดินเข้ามาจากแสงแดดจ้า และร่างกายของเธอยังไม่ชินกับมันแอร์เป่าที่แขนเธออย่างเย็นชา แต่ผิวหนังบนแขนของเธอยังอุ่นอยู่ เธอมองดูเขาเขายังคงนั่งอยู่ที่นั่นด้วยสายตาที่ตกต่ำและเงียบงัน คนน่ารังเกียจเขาจะมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ตัวละครของเขาไม่ใช่คนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มดังกล่าวอย่างแน่นอน เขาบ้าไปแล้วหรือเปล่า สิ่งที่น่าขยะแขยงที่สุดคือเขายังคงนั่งอยู่ที่นั่นอย่างลึกลับ เพื่อที่เธอจะได้ไม่สามารถงัดเจตนาของเขาออกมาได้ เขาอยากจะทำให้เธอคลั่งจริงๆ เหวินฮวยจือมีความสามารถนี้ เขาสามารถปล่อยให้ผู้คนอยู่ตามลำพังและทำให้พวกเขาคิดอย่างไม่สบายใจ ในขณะที่เขานั่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆและสง่างามเพียงลำพัง หลีกเลี่ยงปัญหาและทำให้ฝนตกหนักในใจคนอื่นได้ จบบทนี้